สวัสดีครับ กลับมาพบกับพี่กิตที่ช่อง C2Kun ครับ คลิปนี้พี่กิตก็เอารถเหล็กมาจอเร็ตมารีวิวให้ชมกันอีกแล้วนะ เป็นซีรีส์ของ Limited Edition Series 9 อีกคันหนึ่งนะ คันนี้ก็คือ Lamborghini Urus นะนี่ครับทุกคนเป็นแพ็คดำๆแบบนี้ข้างๆเขาจะเขียนว่า Limited Edition Logo Majorette นะเป็นการ์ดมาให้แล้วก็มีรถอยู่ในแพ็คพลาสติกมาให้1คันสำหรับ Limited Edition Series 9 มันจะมีอยู่ 6 แบบนะใครชอบแบบไหนไปเลือกหาเก็บกันได้คันละ 159 บาทอยู่ 7-Eleven ครับโอเคมาแกะดูกันเลยครับทุกคนครับนะโอ้โหตัวรถอยู่ในแพ็คพลาสติกนะนี่ครับตัวรถจะเป็นสีดำทั้งคันนะครับทุกคนนี่นะโอ้โหแซมด้วยลายสีทองโคตรแจ่มมากมาดูที่ใต้ท้องรถครับนี่ครับใต้ท้องรถเขาก็มีรายละเอียดบอกนะครับ Lamborghini Urus นะ Made in Thailand อัตราส่วน 1:64 แม่นะนะหน้ารถนี่มาดูด้านหน้าครับเราจะเห็นโลโก้ของ Lamborghini ไฟหน้าเป็นแบบพลาสติกนะนี่ครับไฟหน้าพลาสติกกระจังหน้านี่รายละเอียดใช้ได้ครับทุกคนโคตรแจ่มเลยมาดูที่ด้านข้างนะนี่ครับด้านข้างโอ้โหเห็นล้อก่อนเลยล้อสีทองขอบสีทองล้อใบพัดหน้าก้านสีทองโคตรสวยทุกคนนะตัวรถนี่ก็โอ้โหรายละเอียดสวยนะนี่มีโป่งล้อซุ้มล้อด้วยกระจกมองข้างนะเห็นลายสีทองแซมแซมนี่ครับแหมโคตรเท่เลย Limited Series 9นี่เป็นดำทองดำทองนะแล้วก็รุ่นนี้มันจะเปิดประตูได้ทุกคนเนี่ยครับนะเปิดประตูได้ทั้ง2ด้านเลยครับนะนี่ครับเปิดประตูได้เห็นห้องโดยสารภายในพวงมาลัยซ้ายมีรายละเอียดเบาะที่นั่งผู้โดยสารนะมีภายในให้โคตรแจ่มนะนี่ครับด้านหลังก็จะมีไฟท้ายมาให้นะครับไฟท้ายแล้วก็ข้อความ Lamborghini แล้วก็ตัวนี้เอาไปพ่วงลากนะกับอุปกรณ์พ่วงลากได้นะ Lamborghini Urus นะฝั่งนี้ก็เช่นกันนะครับนี่ครับล้อโคตรสวยลวดลายแม่เป็นอีกคันที่น่าจัดนะเดี๋ยวเอาลองวิ่งดูซะหน่อยเป็นไงวิ่งคล่องไหมคันนี้โอ้โหวิ่งคล่องใช้ได้ทุกคนนะล้อหมุนฟรีดีซะเลยนะโอ้โหนี่โคตรแจ่มนะถ้าชอบคันนี้ก็ไปจัดได้อยู่ 7-Eleven ครับคันละ159 บาทสำหรับ Lamborghini Urus นะในซีรีส์ของ Limited Edition Series 9 โคตรแจ่มครับทุกคนครับฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่กิตและช่องC2Kunด้วยครับคลิปนี้พี่กิตลาไปก่อนครับทุกคนครับสวัสดีครับ